วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่ถึงมือของพวกเราเร็วที่สุดนะครับ ผมมีความยินดี ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วม สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ของเราทุกคนได้ผ่านพ้นวิกฤตและเดินหน้าชีวิตต่อไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ภูเก้าล้วนนะครับ เป็นตัวแทนมูลนิธินายศรีผ่องนางกี่ภูเก้าล้วน วันนี้เรามาทำกิจกรรมฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มฟรีให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ โดยโรงพยาบาลกระบี่นครินทร์นะครับ เป็นผู้บริจาควัคซีนให้ รวมกับทางราชวิทยาลัยนะครับ บริจาคให้คนละครึ่ง แล้วก็อำนวยความสะดวกในการฉีดวัคซีนให้แก่พี่น้องประชาชน กลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับ โดยที่ทางมูลนิธินายศรีผ่องนางกี่ภูเก้าล้วนเนี่ยเป็นผู้จัดเตรียมอาคารสถานที่และ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการฉีดวัคซีนนะครับ วันนี้เราฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งกันทั้งหมดประมาณ สามร้อยยี่สิบ ท่าน วัคซีนที่รับการบริจาคเนี่ยรอบก่อนเนี่ยเราได้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ยี่สิบ ท่าน อันนั้นก็จบเข็มสองไปแล้ว ส่วนรอบนี้เป็นรอบที่สองล็อตที่สองนะครับ ซึ่งเป็นเข็มแรก ผมอยากจะ แสดงความยินดีกับผู้ที่ตัดสินใจฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับ ว่าท่านได้คิดถูกแล้วนะครับ เพราะว่า หากท่านมีวัคซีนมีภูมิคุ้มกันนะครับ ประเทศเราจะเดินหน้าต่อไปได้ ซึ่งวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยจังหวัดกระบี่ก็ได้ถูกประกาศให้เปิดการท่องเที่ยวนะครับ แต่เราก็ยังมีความเป็นห่วงว่าณปัจจุบันนี้ข้อมูลณเมื่อวานนี้ครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ชาวจังหวัดกระบี่เนี่ยเข็มที่สองได้เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามท่านจะต้อง เว้นระยะห่างนะครับ หมั่นล้างมือและก็สวมแมสเพื่อป้องกันตนเองและบุคคลในครอบครัวนะครับ ขอให้ท่านได้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ผมขอขอบคุณทางโรงพยาบาลกระบี่นครินทร์ ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือมาฉีดวัคซีน ขอบคุณท่านอสม อพปร ของเทศบาลเมืองกระบี่ที่มาอำนวยความสะดวกให้ และขอบคุณจิตอาสาจากกลุ่มพัฒนากระบี่ทุกท่าน สวัสดีครับ